สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับมาเริ่มต้นที่ศึกคาราบาวครับของอังกฤษกันก่อนเลยฮะไบรตันนอร์ทเอนด์ครับเปิดบ้านแพ้กับหงแดงลิเวอร์พูลไป0-2เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเอาชนะการดวลจุดโทษแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป5-3ครับหลังจากการเสมอในเวลาไป0-0เลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะการดวลจุดโทษไบรตันไป4-2ครับหลังจากเสมอในเวลาไป2-2เบอร์ลี่แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-1และสโต๊คครับแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป1-2ขยับมาที่ศึกลาลิก้าสเปนเมื่อวานนี้ครับมายอร์ก้าครับเสมอกับเซบีย่าไป1-1ลาโยบาเยกาโน่ครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไป1-0ครับและทำให้โรนัลคูมันครับโดนปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป4-1และเรอัลมาดริดครับเสมอกับโอซาซูน่าไป0-0มาที่กาโชเซเรียอาอิตาลีครับมาลายูเวนตุสครับเปิดบ้านแพ้กับซัสซัวโรไป1-2ซามโดเรียแพ้กับอัตตาลันตาไป1-3อูดิเนเซ่เสมอกับเวโรนา1-1กายอารีแพ้กับโรม่าไป1-2เอมโปลีแพ้กับแชมป์เก่าอย่างอินเตอร์มิลานไป0-2และลาซิโอเอาชนะฟิออเรนติน่าไป1-0มาที่ลีกเอิงฝรั่งเศส1คู่ครับนี้เสมอกับมักเซยไป1-1ศึกเดฟเอลโพคาวครับเลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านแพ้กับคาสลูไป1-2วอลฮอฟเมนเฮลครับแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินไป1-3โบคุมครับเอาชนะการดวลจุดโทษเอาบวกไป5-4ครับหลังจากเสมอกันในเวลาไป2-2ฮันโนเวอร์เอาชนะดุยเซลดอฟไป3-0สตุตการ์ดแพ้กับโคโลนไป0-2และสุดเซอร์ไพรส์เลยครับโบรุสเซียมุนเช่นกัตบัตครับเปิดบ้านถล่มบาเยิร์นมิวนิกไป5-0ครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดนคู่แข่งถล่มยับขนาดนี้ครับและปิดท้ายด้วยโปรตุเกสครับ1คู่ครับวิตอเรียกิมาไลครับเสมอกับเบนฟิก้าไป3-3และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราทุกวันเลยครับ